สวัสดีครับพบกับ TF ธนภัทรเจริญฟาร์มบ้านหลักด่านตำบลหนองแวงโสภาอำเภอพลจังหวัดขอนแก่น ในรอบตอนเย็นนะครับอันนี้ก็มาปลูก ต้นยางนาต่อนะครับนี่นะครับ นี่คือปลูกไปแล้วได้ ทั้งหมด5แถว9 5 45 46 47 48 49ทั้งหมดไป49ต้นนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็อยู่ในช่วงขั้นตอนของการรดน้ำนะครับ โอ้ ตอนของการรดน้ำนะครับ นี่นะครับ ตอนเย็นนะครับเจอกันตอนเย็น เดี๋ยวจะปลูกอีกแถวหนึ่งนะครับตอนนี้ปลูกได้แถวละ6ต้นนะครับ เฮ้ยไม่ใช่ ตอนนี้ปลูกได้แถวละ9ต้นนะครับทั้งหมดได้แล้ว5แถวแล้วก็กับ อีก4ต้นที่มันไม่เป็นแถวนะครับ ก็ยังอยู่ในช่วงตอนเย็นนะครับเราทำตอนเย็นน่าจะ6 โมงเย็นแล้วนะครับก็ อยู่ในช่วงของ อันนี้ของเรา ก็ใช้น้ำบาดาลนะเอ้ยน้ำประปานะประปาหมู่บ้านนะ รดก่อนนะครับเดี๋ยวเรามีโครงการว่าจะ เขาเรียกอะไรอ่ะ จะทำเป็นระบบ น้ำขึ้นมาลดอยู่นะครับ เพราะว่าแปลงนี้มันเป็นแปลงหญ้าเก่านะครับ สามารถสูบแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะสามารถสูบน้ำใส่ได้เลยนะครับสูบน้ำราดได้เลย นี่นะครับเนี่ย มันเป็นแปลงหญ้าเก่านะครับสามารถแบบสูบน้ำราดได้เลยนะครับเนี่ยผมก็จะทำแบบนั้นนะครับแล้วผมจะทำแบบ สูบน้ำราดเอานะครับ เราแบ่งล็อกไว้อย่างนี้นะครับ ตอนนี้ทั้งหมดมี100ต้นนะครับ100ต้นที่จะปลูกคือ100ต้นแล้วก็ ปลูกระยะ4ระยะแถว4เมตรระยะต้น2เมตรนะครับห่างกัน แล้วก็สั่งมาชุดละ50ต้นคือชุดหยอดเชื้อและไม่หยอดเชื้อนะครับ หยอดเชื้อ50ต้นไม่หยอดเชื้อ50ต้นนะครับก็ ปลูกสลับกันนะครับอันนี้รอบเย็นนะครับผมมาปลูกอีกผมก็เลย รดน้ำต่อเลยนะครับ ไม่ได้รีบนะครับไม่รีบผมก็ปลูกแบบไม่รีบนะครับ หมายถึงว่าไม่จำเป็นต้องว่าต้องปลูกวันนี้ให้เสร็จนะครับผมไม่ได้ปลูกวันนี้ให้เสร็จนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่1นะครับ1มิถุนายน หวยออกก็2ก็วันอาทิตย์วันที่3ก็วันจันทร์ก็เป็นวันหยุดนะครับก็ น่าจะเสร็จอยู่นะครับ100ต้น นี่นะครับ ทำไมถึงไม่เดินเอาสายรถนะครับก็ สายยางไม่พอนะครับยาวไม่พอ ก็เดี๋ยวน่าจะได้ซื้อสายยางใหม่อีกสัก20เมตรนะครับ หน้าฝนนี่ก็น่าจะลดเอา ลดมือเนี่ยครับ อย่างนี้แหละ ไม่งั้นก็ใช้สายยางนะครับ หน้าฝนก็ผมคิดว่าผมจะลดอย่างนี้แหละ ส่วนหน้าแล้งก็ อย่างที่บอกไว้นะครับ สูบน้ำ ราดเลยนะครับ เดี๋ยวเดินท่อมาไว้ถาวรเลย แล้วก็สูบน้ำราดเลย อันนี้คือจะทำปลูกเห็ดนะครับ ปลูกเห็ด ทำปลูกเห็ดแล้วก็ ถ้ามันโตหรือว่ามันเป็นอะไรไปได้ก็น่าจะเป็นเครดิตคาร์บอนไปนะครับ ขายเป็น กำลังศึกษาอยู่นะครับ เพราะว่าแต่ว่าแปลงนี้ปลูกได้เยอะนะครับ ปลูกได้เยอะ แต่ว่าผมปลูกแค่100ต้นก่อนนะครับ พื้นที่ว่างอีกเยอะนะครับ แรงบันดาลใจในการปลูกก็คือ พอดีช่วงนี้เห็นเห็ดละโงกนะครับ เห็นทุกคนมีป่า ต้นยางนาผมก็เลย อยากปลูกบ้างนะครับ จริงๆพี่ชายผมปลูกไว้5ปีที่แล้วนะครับ ป่านี้นะครับ แต่มันยังไม่เกิดนะครับ เพราะว่าตอนนั้นยังไม่มีความรู้ว่าเฮ้ยเขาทำแบบมีราดเชื้อเห็ดมีราดอะไรนะครับ เราไม่ได้สนใจนะครับ เพราะว่าช่วงเมื่อกี้สนใจอยู่กับหญ้ากับวัวอยู่นะครับ พอดีตอนนี้วัวถูกก็ หันมองอย่างอื่นนะครับนี่ อันนี้นะครับก็รดน้ำ เพิ่งปลูกเสร็จตอนเช้านะครับ เช้าเย็นนะครับ เช้าเย็นเช้าเย็นรดน้ำไว้ ไม่ได้รีบเร่งอะไรนะครับ บรรยากาศตอนเย็น ทั้งหมด49ต้นแล้วนะครับ ฝนไม่ตกนะครับ เมื่อกี้นี้ฝนอยู่ในเมืองพลตกนะครับ แต่ว่าที่บ้านผมไม่ตกนะครับ ครึ้มเฉยๆ ครึ้มแล้วก็ฟ้าร้องแต่ไม่ตกนะครับ อันนี้คือแรกๆก็ขยันอยู่นะครับ ขยันดูขยันรดนี่นะครับ แต่ก่อนมันเป็นแปลงหญ้า แพงโกล่านะครับ ไม่ใช่แต่ก่อนตอนนี้มันก็เป็นนะครับ ปลูกไปเลย แต่ว่าหญ้าเราก็ตัดได้นะครับ เราตัดได้เหมือนเดิมนะครับนี่ เราไม่ให้วัวเข้ามาแล้วก็คือรอให้มันยาวแล้วก็ตัดได้นะครับ กว่าต้นไม้จะโตก็2 ปี คนที่เขาบอกว่า2 ปี ก็ มีเห็ดออกนะครับ เหมือนกับว่าเขามีเชื้อเห็ดราดเรื่อยๆนะครับแบบเหมือนกับว่าราดบ่อยเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ มีเชื้อเห็ดละโงก เชื้อเห็ดอะไรพวกเนี้ย ราดบ่อยมันก็ ยิ่งจะ มีเปอร์เซ็นต์ในการเกิดดีนะครับ แต่ของเรานี่คือเอาให้มันรอดก่อนนะครับ เห็ดไม่เห็ดก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ แต่ตอนนี้ขอให้มันรอดก่อนนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ อีกถังหนึ่งก็เสร็จแล้ว เดี๋ยว ปิดน้ำไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะปลูกอีกแถวหนึ่งนะครับ ที่ผมตีไว้นะครับ ห่างแถว 4 เมตรนะครับ ห่างต้น 2 เมตรนะครับ เพราะว่าจริงๆ ถ้าปลูกใช้ไม้จริงๆ ก็ มันเป็นไม้โตก็น่าจะ8 คูณ 8ได้นะครับ แต่ว่าเราปลูก ทดลองก่อนนะครับ มันตัดแต่งกันได้นะครับ ตัดแต่งได้ อีกอย่างเราตั้งใจปลูกเป็นป่านะครับ ตั้งใจปลูกเป็นป่านะครับ ป่ากินเห็ด เพราะว่าตอนนี้ก็ กำลังเห่อนะครับกำลังเห่อ ส่วนหญ้ากับวัวก็ ปล่อยไปตามอัธยาศัยก่อนนะครับบุฟเฟ่ก่อนนะครับช่วงนี้ ไม่ได้ดูแลเป็นพิเศษนะ เพราะช่วงนี้กำลังเห่อกับ ลายตานิดหน่อยนะครับ เพราะว่าผมถ่ายไปด้วยแล้วก็ให้ ถ่ายไปด้วยแล้วก็รดน้ำต้นไม้ไปด้วยนะครับ ถ้าทำระบบน้ำหยดได้น่าจะดีนะครับ เพราะว่าสปริงเกอร์ผมยังไม่เคยลองเลย สำหรับคนที่ยัง ไม่เคยเข้ามาดูก็ หวัดดีด้วยนะครับหวัดดี ผมเป็นมือใหม่ในการปลูกนะครับ มือใหม่ในการปลูกไม่รู้จะรอดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ก็ อยากปลูกก็ปลูกลองก่อนนะครับ รอดไม่รอดก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ต้นไม้นะ ของเราแต่ก่อนนี่ไม่ใช่แต่ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีนะครับนี่ครับบ่อบาดาลของเรานะครับ แค่เราย้ายไปบ่อด้านล่างเฉยๆนี่สระน้ำที่ปลูก ผักหวานเราก็อยู่ตรงนี้ก็มีนะครับ คือน้ำเราตอนนี้เรามีบ่อบาดาล2บ่อนะครับ แต่ว่าเรา เขาเรียกว่าอะไร ความพร้อมของ เราเดินไปปิดน้ำเลยนะครับก็คือ ความพร้อมของ เรื่องของ ที่จะนำน้ำขึ้นมา ใช้ยังไม่สำเร็จ 100% นะครับ แต่ว่าบ่อบาดาลเรามี2บ่อแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวพาเดินไปดูตรง อันนี้อีกนะครับ ผมปลูกไว้ปลูกผักหวานนะครับ ผมปลูกผักหวานไว้ประมาณสัก3 ปี 3-4 ปี 4 ปีน่าจะเข้า4 ปีแล้วไล่ๆกับที่ผมปลูกหญ้านั่นแหละครับ เริ่มแรกนะครับ ผืนนี้นี่นะครับ ร่องรอยของ ผักหวาน ทุกต้นจะ รอด เฉพาะต้นที่อยู่กับ มะขามเทศหรือว่าบักคำแปรบานเฮานะครับนี่ อย่างนี้นะครับนี่ ผักหวานนะครับ ตายไปแล้ว นี่ มะขามเทศนะครับ นี่ ตอนนั้นตอนที่ผมเริ่มปลูกนี่ประมาณ100 กว่าหลุมนะครับนี่ผักหวานที่มันเล็ดรอดนะเหลือรอดนะครับนี่ เหลือเยอะอยู่นะครับนี่แต่ก่อน ที่ผมเริ่มปลูกเนาะผม บอกไว้ก่อนเนี่ยผมปลูกไม่รู้ว่าผมปลูกระยะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าผมปลูกแบบถี่เลยแต่ว่าตอนนั้นนะผม นี่ ยังหลงเหลืออยู่ ตอนนั้นนะผมใช้ต้นแคบ้านนะครับต้นแคบ้านอันนี้แคป่านะแคป่าพี่ชายมาปลูกไว้3 ต้น นี่ แคบ้านนะครับผมปลูกแคบ้านกับ ปลูกแคบ้านอย่างเดียวเลยเอาพูดง่ายเลยปลูกแคบ้านอย่างเดียวแล้วก็ พอมันติดแล้วผมค่อยเอาไอ้นี่มาหยอดทีหลังนะครับ ในบักคำแปรนะครับบักคำแปรบักขามเทศมาหยอดทีหลังเนาะปลูกเริ่มต้นเนี่ยปลูกโดย แค่บ้านนะครับแต่ว่าแค่บ้านมันไม่ทนนะครับ ปรากฏว่าตายลงหมดนะครับเนี่ยพวกนี้เนี่ยที่มันห่างๆนี่คือแต่ก่อนนี่หนานะครับใครได้ดูคลิปผมย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับ เกิดทุกต้นนะครับผักหวานผมเนี่ยแต่ว่าดินมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็อันนั้นก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ว่าในส่วนของใครที่จะปลูกเนี่ยผักหวานนะครับเนี่ย ยอดผักหวาน ผมสั่งมาจากบ้านหม้อสระบุรีมั้งครับเซตนี้ แต่ว่าวัวเข้ามากินตลอดนะครับ3 ปี 4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมปล่อยวัวเขาแทะเล็มตลอดนะครับมันไม่โตเพราะว่าวัวนะครับเนี่ยวัวกัดหมดนะครับปีนี้ก็เลยไม่ปล่อยให้เข้านะครับนี่ ผักหวานเราเหลือนะครับ ที่มันเหลือเพราะว่าเหลือจากต้นเขาเรียกอะไร ต้นนั้น ต้นมะขามแปรนะครับมะขามแปรเนี่ย ดูลำต้นของผักหวานนะครับนี่ลำต้นผักหวานเพียวๆเลยนะครับเนี่ยหัวแม่โป้งผมใหญ่มากเลยนะครับเนี่ย แต่ว่าวัวมันกินหมดแล้วนะครับวัวกินหมดแล้ว คือประเด็นอยู่ที่นี่เห็นไหมครับนี่ หลงเหลือนะครับนี่ผักหวานนะ ถ้าใครจะปลูกก็แนะนำให้เป็น นี่ เงานั่นนะครับที่มันตายแนะนำให้เป็นหนึ่ง ต้นมะขามเทศนะเอามะขามเทศเลยครับ จะได้เก็บลูกขายด้วย สองก็ต้นตะกบนะครับต้นตะกบนี่ทนนะครับทน แต่ว่าตอนโตแล้วก็เราก็ต้องโละต้นตะกบออกนะครับเหมือนกับเนี่ย ดู เนี่ยดูนะครับเนี่ย ต้นมะขามเทศผมที่ผมปลูก โตขนาดไหนนะครับไม่เนี่ย4 ปีได้แล้วที่ผมปลูกไว้เนี่ยดูนะครับดูเนี่ย ใหญ่นะครับ แต่ตอนที่ผมปลูกก็เสียดายมากเลยตอนนั้นถ้าผมปลูกมะขามเทศหมดนะครับตอนนั้น ดูนะครับต้นมะขามเทศ4 ปีนะครับถ้าผมปลูกต้นมะขามเทศตอนนั้นน่ะ หมดทุกต้นนะครับ น่าจะ ได้ผักหวานเยอะแล้ว แล้วช่วงหนึ่งผมก็ ตอนแรกผมก็สนใจผักหวานนะครับผมก็ตั้งใจในสระลูกนี้ขุดเพื่อปลูกผักหวานโดยเฉพาะนะครับสระลูกนี้แต่พอผม ทำไปได้ปี2 ปีผมก็ขี้เกียจนะผมก็เบื่อผมก็ มาสนใจเลี้ยงวัวต่อนะครับทีนี้ พอดีวัวขึ้นก็ ขยันเลี้ยงนะครับทีนี้ปัจจัยหลักเลย หญ้ามีอะไรมีปลูกก็นี่นะครับตามที่เห็นมีแต่แปลงหญ้านะครับ ก็มาให้ความสำคัญเกี่ยวกับวัว พี่ชายก็นี่นะครับ มีต้นไผ่ต้นป่า แต่ก่อนเป็นป่ากล้วยนะครับต้นมะม่วงต้นอะไรก็มีนะครับ ทำควบคู่กันไปพร้อมกับที่มีบ่อบาดาลบ่อแรกนะครับ ตอนนั้นที่ทำ ทีนี้ก็ณปัจจุบัน แต่ก่อนผมไม่สนใจนะครับ เรื่องป่าไม้เนี่ยพอมาปัจจุบัน วัวมันก็ตกต่ำลงแล้วก็ไม่ค่อย ได้สนใจเรื่องเปลือกมาล้างหมักยีสต์ก็ไม่ค่อยได้ทำแล้วนะครับ มีเหลือนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ได้ให้วัวกินนะครับ เหลือประมาณ10ถังได้นะครับ แต่ไม่ได้ให้วัวกินแล้ว วัวก็ปล่อยตาม drop เรื่องอาหารเสริมลงนะครับ drop เรื่องอาหารเสริม drop เรื่องเขาเรียกอะไร พวกรำพวกนี้ไม่ได้ให้กินแล้วนะครับ ไม่มีเสริมตอนยงตอนเย็นแล้วนะครับ พอแล้วนะ ก็พักไว้นะครับ ช่วงนี้พักไว้เพราะว่าราคา ไม่คุ้มนะครับ ลงทุนไปก็คือขาดทุนเลยนะครับ แค่คิดก็ขาดทุนแล้วนะครับ ต้องพูดอย่างนั้นครับนี่แปลงนี้ก็ยังไม่ได้ปลูกนะครับ แปลงนี้ก็จะปลูกนะครับ นี่ ที่ล้อมไว้นี่น่าจะได้ประมาณสัก50ต้นได้นะครับ แต่ว่าอนาคตเนาะครับรอขยายนะครับ ขยายนี่แปลงนี้ ก็ยังเป็นแปลงหญ้าแพงโกล่าอยู่นะครับ พอวัวตกต่ำก็ เพาเรื่องวัวลงมา ก็ มาสนใจเรื่องปลูกยางนาเนี่ยนะครับ ก็รู้สึกว่าจะชอบ ของผมจะเป็นแบบ ชอบอะไรก็จะชอบเป็นช่วงๆนะครับจังหวะแล้วก็ชอบแบบลงมือทำได้นะครับ อย่างเงี้ย ดีนะครับที่ผมปลูกหญ้าเสร็จแล้ว ทั้ง10ไร่แล้ว ทั้ง10ไร่ใหม่แล้วไม่งั้นก็คือน่าจะไม่ทำต่อนะครับ เพราะว่า สนใจเรื่องอื่นละ แปลงหญ้าตรงนี้ก็เมื่อกี้ก็มาถอนหญ้าต้นชิวๆออกก็โอเคนะครับ เดี๋ยววันไหนมีเวลาว่างๆก็จะมาถอนอีกนะครับ แต่วัวก็จะยังคงไว้เหมือนเดิมนะครับ ยังคงไว้เหมือนเดิมแต่ว่า อยากมี เขาเรียกอะไร อยากมีตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ตรงริมถนนน่าจะไร่กว่าๆนะครับ เกือบ2ไร่นะครับ อยากมีสวนป่ายางนาสัก2ไร่ไร่หรือ2ไร่นี่แหละเพราะว่าโซนนี้เพราะมันแบ่งโซนออกมาแล้ว แบ่งโซนถนนออกมาแล้วฝั่งนี้ว่าจะปลูกหมดนะครับ ต้องดูก่อนนะครับ ว่า มันปลูกเป็นยังไง ไม่ใช่ว่าปลูก100ต้นเหลือ20ต้นอย่างนี้ก็ อันนั้นก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันน่าจะรอดอยู่ถ้าเราขยันรดน้ำต้นไม้รดน้ำมันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ช่วงนี้ก็ แค่อยากจะบอกว่าช่วงนี้ก็สนใจเรื่องยางนานะครับ เรื่องเพาะเห็ดปลูกเห็ดนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ